ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็ก่อนจะเริ่มคลิปผมขอพูดอะไรสักนิดนึงนะ คือคลิปนี้จริงๆอ่ะผมจะสู้บอสสามตัว Queen Bee Deerclops แล้วก็ Skeleton นะ แต่ผมเอ่อยังไม่ได้เตรียม arena <laughs> คือผมยังไม่ได้เตรียม arena สู้ Skeleton เพราะว่า arena ไอ Skeleton อ่ะ dungeon มันอยู่ข้างล่างต้นต้นไม้ ซึ่งผมยังไม่รู้ว่าจะสู้ข้างบนหรือข้างล่างดี อืมผมก็คิดอยู่นานเหมือนกันนะว่าจะสู้ข้างบนหรือข้างล่าง แต่ก็เดี๋ยวค่อยไปคิดดูอีกทีแล้วกันนะ เอาข้างล่างดิ จะได้เรียกแล้วสู้เลย อ๋อขอบคุณครับ ว่าแต่มึงใครเนี่ย ไม่ชอบตกปลาเกมนี้อย่างแรงเลยแม่งแบบต้องมาตกหาปลาไปทำปรุงยานะครับ ผมจะทำยาอันนี้ไอ้กัน damage สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ แล้วก็ทำอันนี้มงกุฎดอกไม้เหรอ เดี๋ยวผมขอเตรียมยาให้เรียบร้อยแล้วกันนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ jungle นะฮะ เอ่อ ผมต้องเอาเอาล่ะ มากลับมาที่นี่อีกแล้วแม่งเลยไม่อยากกลับมา monster แม่งน่ารำคาญมากนะ รังผึ้งนี่คือรังผึ้งรังแรกที่เราเจอเนาะก็แม่งรังโคตรมหีบหาแบบใหญ่โคตรๆเลยนะ คือมันสองรังติดกันเนี่ยทุกคนแล้วมันแม่งโคตรจะใหญ่รังผึ้งแม่ง โอ้ my god แม่งกินแม่งกินไปแล้วอ่ะสิบเปอร์เซ็นต์ของป่าไอ้เหี้ยโคตรใหญ่ monster คืออีพวกแมลงแม่งก็เยอะมากนะจริงๆอ่ะคือมาบินไม่ว่ามายิงยิงนงยิงหนามยิงอะไรใส่อ๋อใช่ผมไปสำรวจเกาะลอยฟ้ามานิดหน่อยนะแม่งก็เกือบหมดเลย <laughs> โอ้โหไม่นิดแล้วมั้งอ่ะแม่งคือทั้ง map มันมีอยู่แค่นี้นะฮะมันไม่น่าจะมีเกาะลอยฟ้าเพิ่มนะเว้นแต่เกาะลอยฟ้ามันไปเกิดใต้ดินนะแต่มันคงไม่มีหรอกมั้งเกาะลอยฟ้าที่อยู่ใต้ดินมันคืออะไรก่อนฮะอ๋อใช่ผมไปทำบูมเมอแรงอันใหม่นี่มันจะปาได้สามอันนะจริงๆมันเบากว่าไอ้ boomerang jungle นะที่ผมใช้อะแต่มันก็ปาได้สามอันแหละแค่ boomerang jungle มันดีกว่าเออช่างมันเถอะแล้วก็ตรงนี้ขอนำเสนอครับ banner อ๋อไม่ใช่นำเสนอแบ arena นะฮะแม่งโคตรจะใหญ่เลยฮะอันนี้ทำเตรียมเข้า hard mode เลยฮะสู้ Plantera นั่นเองแล้วก็เตรียมตัวแถวนี้ไว้ด้วยฮะเผื่อ Plantera มันจะมาแบบว่าเกิดเกิดแถวนี้นะฮะตอนนี้ยังไม่เกิดหรอกเรายังไม่เข้า hard mode นะฮะแล้วก็ยังไม่จัดการบอส mechanic ด้วยก็ทำรอไว้ก่อนนะรอหญ้ามันลามแต่ผมก็หวังแค่ว่าแถวนี้มันจะมี jungle spawn เกิดนะแต่จริง jungle spawn ผมมีเยอะแล้วล่ะแต่ว่าอยากให้มันเกิดอะจะได้รู้ว่ามันเกิดได้ไหมอ๋อใช่ไอเดี๋ยวไอดาบไฟกับ pickaxe อันนี้ผมไปหาขุดแร่มาจากณ Underworld นะนรกข้างล่างนะฮะจะบอกว่าช่วงตรงกลางแม่งไม่มีอะไรเลยฮะไม่มีแมวอะไรเลยโล่งมากมันต้องไปริมๆหน่อยนะฮะถึงจะเจอเกาะไม่ก็ปราสาทนะครับก็ ถือว่าแม่งเอางานดักงานดักใช้อะไรพูดไม่รู้เลยเดี๋ยวผมทำทางหนีที่ไล่แป๊บนึงเดี๋ยวเผลอไปตีรังนางพญาแล้วแบบหนีไม่ได้ก็ติดอยู่คารูก็ตายตรงนี้แหละฮะ เอ่อพึ่ง พึ่งเออใช่ผมลืมไอ้นี่ เอ่อ ไอ้อะไรวะของ buff arena ผมลืมวาง บ้าบอเดี๋ยวผมวางก่อนแล้วกัน กองไฟผมต้องผมต้องกลับบ้านไปเอา เมลกับโคมไฟหัวใจอีกผมก็ว่าอยู่ทำไม arena มันดูขาดๆอะไรไป <laughs> ผมก็วางธงไว้ซะแบบเต็มเลยอ่ะวาง banner ไว้เต็มเลยคือมอนมันเยอะมากจนผมเก็บ banner ได้ประมาณนั้นอ่ะ จริงๆยังมีอีกนะอยู่ที่บ้านแต่ผมไม่ได้เอามาแปะเนอะเดี๋ยวมันเยอะเกิน เอ่อลืมอะไรอีกไหมผมไม่ไม่รู้จะวางทันตะวันได้ไหมแต่ผมน่าจะวิ่งเร็วพออยู่ Queen Bee มันไม่ได้ตามดุขนาดนั้นอ่ะ มันมันแค่บินลอยยิงใส่เราแค่นั้นแหละมันไม่มีอะไรหรอกนี่ยังไม่ได้สู้บอสเลยมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ยไอ้พวกไอ้พวกค้างคาวเนี่ย เออเพราะไอ้ไอ้เฉพาะไอ้ค้างคาวนี่มันมาเยอะมากเลยตอนสร้าง arena เอาละฮะมามามาเลยมาเลยเออเดี๋ยวมันจะอะไรมากมายวุ่นวายมากกว่านี้เออโอ้ยค้างคาวไม่ ดักทางออกอย่าอย่าอย่าเพิ่งแบบบอลแม่งพุ่งใส่อย่าพุ่งใส่อย่าอย่าพุ่งใส่โอ้อย่าพุ่งสิอย่าแดดใส่ มีกูแดดได้คนเดียวก็พอโอ้ my god เอาดาบอันนี้ตีเลย บอสบอสผึ้งนะครับ ต้องเจอกับ หญ้าดาบหญ้าของเรา ดาบธรรมชาติธรรมชาติต้องเจอกับธรรมชาติ อย่าอย่าโอ้โหไอ้ค้างคาวอ๋อไม่ใช่ค้างคาวไอ้ผึ้งผึ้งผึ้งตกใจนึกว่าค้างคาวมาจากไหนเยอะแยะ มันไม่ลงมาให้ผมตีเลยอะ ผมต้องขึ้นไปหาแต่มันยิงไอ้นี่อยู่ยิงกระสุนหากระสุนใส่ไม่ก็ โอ้ย ผึ้งเหรอเมื่อกี้ผมมองไม่เห็นนะ น่าจะผึ้งแล้วมั้งเออ ตีมันตีมันเฮ้ยตีฟรีตีฟรี แจ๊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  แจ๊เอ้ยเจ๊มันมันแจ๊ผมแล้วมันแจ๊ผมไม่ก็ อย่าอย่า <laughs> อิมยิงอะไรเนี่ยอิมทำไมไม่ยิงบีทำไมไม่ยิง Queen Bee ไม่เข้าใจ โอ้โหโอ้โห เออช่างมันเถอะเออ โอ้พึ่งพึ่งพึ่งโอ้พึ่ง ทำไมพึ่งมันบินติดเออช่างมันเถอะ แจ๊ะนางพญาไปนะ ทำไม summon ผมไม่ตีนี่เลย Queen Bee หรือมันตีไม่โดน ตีมันหน่อยสิ ติดไฟอ่ะตีให้มันติดไฟอ่ะ เออตีมันติดไฟ เอาแส้ฟาดโอ้แส้ฟาดไม่ถึงโอ้แส้แม่งสั้นมากเลยโอ้ แส้มันเป็นของสาย summon ไม่ใช่เหรอแล้วผมเอามาใช้ทำไมเนี่ยเออแล้วช่างมันเถอะ เออเออ อแม่งเอ้ยเอาดาบตีก็ได้ปะ <laughs> รู้สึกชีวิตทรมาน เล่นไม่ตรงสายแล้วมันไม่ใช่ ไม่ได้ เราจะเล่นสาย melee เอาดาบตีเออเอ้ย กำลังจะแจ๊ะเลย เอ้ยมัน เออ ผม dash ชนบอสได้นะ dash ส่วนบอสไง เออ ชนแล้วไม่โดน damage นะ เออ มัน โอ้โห มันจะจูบกันเลยไหมล่ะ โอ้โห ประชิดมากขนาดเมื่อกี้ เอ้ย ชน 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 ชนเอาเชย มาชนกูชนกลับเอาดิ เอาหัวโมง <laughs> ตีไม่ถึง เอาลงมา อิมตีมันหน่อย อิม เออ นั่นแหละตีมัน อิม อิมยิงอะไร อิม อิมอย่าไปยิงค้างคาวสิ อิม อิมมันตีทะลุได้นะจริงๆแต่มัน นั่นแหละ โอ้โดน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 หากระสุน เอ้ย ชน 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 โอ้ยโดนไม่ชน ชน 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 เอาหัวโมง เกมนี้ชนะด้วยการโมงนะ ชนแม่งเลย เฮ้ เกมมันตายแล้วฮะ อืม ดูซิ อันนี้ อันนี้ผึ้ง ผึ้งน้อยใหม่ก็ ว้าว ตัวเล็กๆน่ารัก แต่ผมชอบแมวอ่ะ เออ แม่งมีตัวเล็ก ผมจะเอาผึ้งหรือจะเอาแมวดี อืม ผึ้งก็น่ารัก แมวก็ แน่ๆแมวก็ แมวก็หายากนะ แต่ผึ้งมันน่ารักครับ โอเค โถ นอกใจแมว เดี๋ยวค่อยสลับสลับสับเปลี่ยน ค้างคาวอีเวนอี คือคุณไม่ต้องแปลกใจหรอกทำไมแบนเนอร์ค้างคาวแม่งเยอะขนาดนั้นอ่ะ มาทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูดวงของผมนะ มา เออ เอ้ก็ไม่แย่นี่นะ อันนี้ summon hornet อ๋อ ตัวต่อตัวน้อยน่ารักนี่ก็แต่ผึ้งน่ารักกว่าตัวมันเหลี่ยมๆอะ Minecraft อะ <laughs> แม่งสิ่งรบกวนอะไรเยอะแยะมากมายไปหมด เมื่อกี้เห็น skeleton เห็นโครงกระดูกเดินได้ช่างมันเถอะ โอ้ย เมื่อกี้มันไม่มีไม่ใช่หรอมันมาจากไหนเนี่ย เออช่างมันเถอะ เกม Terraria อะไรก็เป็นไปได้นะ ขึ้นไม่ได้ ขึ้นไปกินนมแล้วกลับบ้านแม่งเลย บ๊ายบาย อันนี้ accessory นะฮะ ใส่แล้วผึ้งจะเป็นมิตรกับเราเนาะ ผมไม่ได้ทำฟาร์มผึ้งอยู่แล้วดิ ไม่รู้มันดีไหม แต่ก็อาจจะดีแหละ นี่ผมได้นี่ด้วย ธนูผึ้ง อ่า แต่มัน มันต้อง มันต้องลูกธนูธรรมดาหรือเปล่า เออ ต้องอย่างนี้ มันจะยิงผึ้งสามตัวออกไปนะฮะ เป็นลูกธนูดานาเป็นผึ้งสามตัว ผึ้ง homing ด้วยนะ แล้วก็เอา relic boss relic boss พูดไปชัด relic boss ไปวาง ผมเข้ามาทางนี้ทำไมเนี่ย วางเย่บอส ห้าตัวนะฮะ มาผมทำที่เรียกบอสอีกอันมาแล้ว สู้กับมันอีกรอบหนึ่งเรียกเลยละกัน <laughs> ไม่ก็โผล่อย่างนี้ หัวใจวายนะ อย่าเล่นอย่างนี้สิ ไอ้บอส บอส อย่าเล่นกันแบบนี้สิ มันทำให้ ตกใจ เข้าใจไหม อย่า มัน ชอบไม่ชอบเลยมันบอลมันตัวทะลุบล็อกเนี่ย ดีไหมเนี่ยอีเถาวันนี้มันช่างมัน อี นี่ เอาหัวโมงนะ อันนี้แอบกะจังหวะยากนะเนี่ยมันมันช้า อืม ตีฟรี นี่นี่เจ๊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 นะฮะ โอ้โดนมันเจ๊เลย อย่ายืนตีเอ้ย มันโดนทำไมผมผมหลบไม่ได้แล้วมันโดนทุกนัดเลยเออโอเคหลบได้แล้ว แดดหลบไม่ได้แล้วมันโดนโดนไม่ชนทุกนัดเลย ไม่ไง เออโอ้ยยิง เวลาติดพิษแม่ง เลือดไม่รีให้ด้วยคือ มันแย่มากมันนะ นี่ไงยีตีฟรีเจ๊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 โอ้นมใจอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้เฮ้ยได้ ไม่ได้ เอ๊ะหรือเมื่อกี้ก็ไม่ได้วะไม่รู้อ่ะมัน หน้าโมงพอดีมันไม่รู้อ่ะเอ้ยอันนี้หลบได้อันนี้หลบได้ อันนี้ best of best of confusion ไปฆ่า best of กระชูรูมาไงล่ะ พลังของภาพดวงตาไงล่ะ มันขึ้นไปไหนเนี่ยอย่าออก arena ได้ไหมขอร้อง ตีไม่ถึง ก็รู้อยู่ว่าดาบมัน ปล่อยไปใช้ตายไม่ค่อยโดน ตีตีเจเจเจโปรเจกตายมันไม่ใช่โฮมิงนั้นแต่แต่มันก็โดนนะ บอสแม่งอยู่ตรงนู้น บอสแม่งสูงชิบหาย <laughs> เบียดเกียดแม่งบินเนี่ยอยากจะเอาบูมแมลงปลาใส่หน้ามันแต่ก็ไม่ได้ บูมแมลงแม่งช้า <laughs> ตีดัก spawn ผึ้ง มันปล่อยมันปล่อยผึ้งตัวน้อยออกมาผมตีดัก spawn มาแล้วอะ ไม่ต้องออกมา บอกเลย เออแม่งที เฮ้ยอยู่ระยะนี้เฮ้ยอยู่จนอยู่จนตายเลยก็ได้นะ <laughs> นิดเดียวเองนะมันก็ใกล้ตายแล้วเออฟันฟันฟัน เอ้ยจะชนนะชนนะหัวโมงเอามัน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 โมงมันโมงบ่อยไปแล้วมันโมงมันโมง มันถี่กว่า ตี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  เออมัน โมงเหรอ โมงเหรอ โมงโมงเหรอ <laughs> โมงกลับดิรออะไร จะเรียกโชคดีเหลือเกินเนี่ยได้ธนูมาสองอันแล้วเนี่ยโอ้ อะไรวะ <laughs> คือธนูมันไม่ได้ออกยากนะแต่มันไม่ได้ต้องไม่ได้ตรงสายผมอะไม่ได้อยากได้เลย หมวกผึ้ง ไอชุดผึ้งนี่ก็ใส่ได้นะ ใส่ได้เลยนะ อันนี้ เวลาเราโดนตีมันจะมีเอฟเฟกต์น้ำผึ้งมาให้นะ regen เลือดเราเนาะ แต่เวลาเราต้องโดนตีก็เหมือนเอาหน้าจุ่มน้ำผึ้งอะมั้ง ประมาณนั้นแต่ต้องโดนตีเรา craft ของ summon ได้งั้นเหรอไอ summon hornet นะฮะแต่ไอ imp ผมมันแรงกว่าดิ มีโบนัส damage สิบแปดเปอร์เซ็นต์ด้วย อันนี้มันสิบสาม damage แล้วก็ชุดผึ้ง ไม่ใช่ชุดสายผมอ่ะเออมันเป็นชุดสาย summon นะผมไม่ได้อยากเอา ก็ ทำอันนี้แล้วนะ โยโย่ โยโย่สาย melee เออ ตรงสายเรา เราก็เล่นๆไป อันนี้โยโย่เวลาตีมันจะเรียกผึ้งด้วยนะ อันนี้ลูกบาศก์นะฮะ ซื้อมาจากไอ skeleton เอยเออ เอ พี ซี skeleton อ่ะ เออ เปิดตำราถามไกด์ว่าทำ Deerclops ยังไง ลืมแล้วใช้ อ๋อโอเค ใช้แร่ปีศาจ ใช้แร่ไปอมปีศาจฮะ ไม่ได้สู้ Deerclops แบบว่า ไม่เคยสู้แบบว่านานมาก ตั้งแต่เล่นคลาสสิกอะ เอ็กเปิดผมสู้ตอน จนจน end game แล้วผมเพิ่งสู้ Deerclops อะ <laughs> ก็มาสู้กันตอนต้นเกมเนี่ยแหละ แท่นดีแท่นเดิมนะ เพิ่มเติมคืออยู่ใกล้เรามาก <laughs> ได้มาสองอันฮะ ดีนะที่ผมมาหาตรงนี้ไว้ก่อนอะ ผมเลยทำหมู่บ้านไว้อะ ถือว่าใกล้มากเลยนะ เอาล่ะ เออผมต้องเตรียม อะไรอีกวะ เตรียมยาเนาะ โอเค ยา แล้วก็ น่าจะไม่ต้องเตรียมอะไรมั้ง บอส Deerclops มัน มันโหดนะจริงๆอ่ะ แต่ก็ไม่อะไรมาก ผมลืมแล้วยากัน knockback มันทำไงวะ ยายายากัน knockback อ่ะ เออเอาไม่ใช่ <laughs> ข้างบน ไม่ชินไม่ชิน เพิ่งมาปรับมาใหม่ เอ่อ อันนี้ เอ๊ใช้กระดูก เอ๊ะผมมีนี่หว่า เออผมเคยลงไป dungeon อยู่นะ เออผมลืมสร้างบ้านให้ เอ็น พี ซี เลย มันจะมี เอ็น พี ซี ตัวหนึ่งนะ ที่จะได้ที่เราจะเจอหลังจากเราฆ่า Queen Bee ผมขอสร้างบ้านไปหน่อยนะ ขอสร้างแบบ เอ่อ ทูๆไทยๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยวค่อยมาตกแต่งเอา บ้านเหลี่ยมๆนะ อยู่ในไม้ขีดอะอยู่ในกล่องไม้ขีด อ๋อใช่ ไอไอเชือกนี่จริงๆอยู่มาตั้งแต่ part ที่สองแล้ว แต่ผมจะบอกนิดนึงคือ ไอคนจำได้ไหมว่าไอที่ผมหายา gravitation ไม่เจอ นั่นแหละที่ผมไปลงเหมืองแล้วหาไม่เจอเลย ผมเลยมาล่า harpy เพื่อที่เอาไปทำยา gravitation จะได้ไปหาเกาะลอยฟ้านะฮะ ซึ่ง harpy ไม่ไม่เกิด ไปไหนหมดแล้วเนี่ย ปกติมันมาเยอะนะจริงๆอะแต่หายไปไหนหมดอะอืม ที่ต้องการให้เกิดไม่ไม่เกิด จริงจังเนี่ยมันไม่เกิดจริงเหรอ ขึ้นมาสุดขอบฟ้าขึ้นไปอีกเลยนะ มันมันสุดขอบแมปได้แค่นี้ฮะ ดี แต่มันไม่เจอ harpy เลย <laughs> มันไปไหนหมดวะ มันไม่เกิดเหรอ ไม่เกิดตอนเช้า ไม่ใช่มัน เอานี่ไง เห็นขนนกแล้ว อืม มันตัวมันอยู่ไหนก่อน เอานี่ไง นี่ฮะ harpy ฆ่ามันนะ มันจะ drop ขนนก ขนของมันน่ะแหละ แล้วก็ไปทำยาได้ ยาตก อุ้ย เอ็ม อี เอ็ม พี ซี มาแป๊บนึงนะ ใช่ใช่ไอพ่อมดคนนี้แหละ เอ่อ harpy โอเค ไปฮะ ไอพ่อมดคนนี้แหละที่ผมตามหา ไม่ได้ตามหาหรอก สร้างบ้านให้มันอยู่ อ่าอยู่ไหน มันไปอ๋ออยู่นู่น มันซ้อนกับไอ้ เอ็น พี ซี ตัวนั้นอยู่อะเออเดี๋ยวผมพาดู มันไปซ้อนกันทำไมตรงนั้นออกมา โอ้โห อันนี้ painter อันนี้นี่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 หมอผีคนนี้ พ่อมดหรือหมอผีก็ไม่รู้อะ เออนี่เอ้ย อันนี้เอา อันนี้ อันนี้ที่ยาเคลือบอาวุธนะสำหรับสาย melee ที่ปรุงยาเคลือบอาวุธสำหรับสาย melee กรีดโดนรบกวนแป๊บนึงนะ เอามาวางเลยครับ แพงใช้ได้นะเหมือนต้นเกมจะยังไม่มียาเคลือบอาวุธดีๆนะ ก็ใช้ใช้ไปเถอะฮะ ดีกว่าไม่ใช้ โอเค ผมย้ายนี้ได้ไหมเนี่ย มันดูเก๊กะเกะกะ ออก เออ เอาไปข้างบนแล้วกันนะ ใส่กระกระบี่กระบอง <laughs> ที่เราได้แต่ว่า part ที่เท่าไหร่จำไม่ได้เลยเหมือนยาเคลือบอาวุธที่ผมทำได้ก่อน hard mode คือยาไฟนะ แล้วก็ อ๋อพิษ คือผมมีพิษกับไฟที่ทำได้มั้งที่เหลือก็ ไม่รู้อะเอาปลามาปรุงแล้วก็เป็นของจาก hard mode หมดเลยอะ ยินดีต้อนรับสู่แดนอันหนาวเหน็บหิมะนั่นเองเออ Deerclops จริงๆสู้ตอนเช้าก็ได้ฮะก็ไม่เสียเวลาครับ เราเรียกเลยละกัน My God มันมาจากไหนทางโน้นทางโน้น บอสมันโหดนะทุกคนทำไปเล่นไปอย่าอย่าดูถูกมันเด็ดขาดอย่าดูถูกเออ มันคำรามคำลงคำรามโอ้ยมือมือ โอ้โหโอ้โหมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอไม่เคยเห็นไม่เคยพบเคยเห็นมี skill นี้ด้วยเหรอ อาจจะมีก็ได้นะแต่พอตอนผมสู้คลาสสิกอะผมเนี่ยเนี่ยเนี่ย ยืนฟัดกับมันเลยตอนนั้นอะคือมันไม่ได้ตีแรงไงหมดคลาสสิกอันนี้มัน master ไม่โคตรแรงเลย โอ้ แม่งสาดกระสุนใส่แม่งคือโทโฮนี่เองมันคือโทโฮทุกคน my god มันมันปล่อย spell card ใส่ เอาดาบนี่ตี เออโดดหลบโดดหลบไม่ได้ โดนโดน skill มันติด slow ด้วยเอ้ยไอมือเวน อย่าบินนานบิ บิน เราบินไม่ได้มันเดี๋ยวมันจะเรียกมือมาผลักเราลงมา มือปีศาจเออ นี่ไงมียาไฟอ่ะ <laughs> ยาเคลือบอาวุธยาไฟ my god ถ้าเราเข้าใกล้มันปล่อย skill น้ำแข็งนะฮะเนี่ยปล่อยลงพื้น ปล่อยสองครั้งนะแล้วก็ครั้งที่สามจะเป็นปล่อย <laughs> รอบตัว ไอ้รอบตัวเนี่ยแม่งน่ากลัว แต่ไอ้รอบตัวที่ไอ้ครั้งที่สามมันจะปล่อยนานมันจะไล่ skill นาน มีโอกาสที่เราหลบได้อยู่แต่ แม่งจะแรงไปแล้วนะจริงๆอ่ะแม่งเริ่มแรงแล้วนะ เลือดเหลือสองร้อยแล้วเนี่ยจากสี่ร้อยเนี่ย บินบิน เฮ้ยโอ้โหมัน มันเรียกมงเรียกมือเอ้ยมันโหแรงแล้วเนี่ยมันเล่นไป เอาดาบฟัน Blade of God the Back my god เป็นดาบหญ้าที่คมที่สุดที่แต่คราฟมา my god ของ jungle นี่มันโกงจริงๆ เอ้ย หน้ายุ่ย โดนน้ำแข็ง อืม ไม่โดน ไม่โดน อืม ไม่ เออ โดนโห โดนเต็มเต็ม
Nope.
โอ้โห โอ้โห แล้วแม่งแดดไปชนหน้ามัน แม่งเอ้ย จะแดดหลบเท่ๆ แม่งแดดชนหน้ามัน โอ้แม่งปล่อยหิมะใส่โทโฮโทโฮ เออโดนเต็มๆเลย จะหลบหากระสุนแต่หลบไม่ได้ อุ้ย โอ้ย อีมือเวนแม่ง เกะกะ บินนานไม่ได้ แม่งจะเรียกมือมา กันไม่ให้เราบิน เอ้ย เอ้ย แม่งตีแรงเลยเมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ย เฮ้ย อืม บูมแมลงก็ไหวนะจริงๆอ่ะ เออเออ แดดติดหน้ามันเนี่ยอุ้ย เฮ้ยบูมแมลงก็ผมปลาปลาไปไหนเนี่ยปลาปีรัญญาเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลยอะไรก่อน เออโอ้เดี๋ยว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 โอ้โหมันแรงมันแรงมันแรง โอ้จีจีจีโอ้แล้วผมปาบูมแมลงไปไหนเนี่ยโอ้โหหิมะมหาโหหิหากระสุนโอ้ my god my god จะตายจะตาย no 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 จะตายตาย no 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 แม่งเอ้ยแม่งโคตรแรงเลยทุก กูเล่นอะไรอยู่เนี่ย โอ้ย ให้ตายสิ สู้ดีๆก็ได้จริงๆอ่ะผมรอยาฮิวแป๊บนึงนะ เออแม่ง กี่วิวันนี้โอ้ยแม่งนะโอ้ยแม่งโอ้โหหากระสุนหลบหลบเอ้ยหลบได้อีเป็นไงเล่นโจโฮมาถึงมันจะไม่ช่วยอะไรกูก็เถอะแต่แต่ อีปลาหมูแมลงไป มัน ประชิดไม่ได้แล้วจะตายหากลับบ้านดีกว่า <laughs> บิดเลย มาบอสเอาใหม่เมื่อกี้ยังไม่ได้เอาจริงโอ้แม่งแต่แม่งเอาจริงแล้วเอาเอา อย่าเพิ่งปล่อยหากระสุนได้ไหมแม่งแรงชิบหายเลย เมื่อกี้ติดเล่นไปหน่อยนะโทษเอาดาบฟันแม่งเลยเออ เออติดเล่นติดเล่นตั้งนานแค่นี้ก็ชนะแล้วนะลีกนะฮะโอเคเรียกอีกตัวหนึ่งดีอะไรนะ <laughs> มาดิกูดาบไฟสู้แม่งตรงๆแม่งเออ เออ แดดติดตัวมันแม่งแดดทะลุตัวไม่ได้เลยเอ้ยโอ้โห เอ้ยแม่งหลบไม่ได้ เออ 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 อี เออ โอ้โหได้ได้อยู่นะแบบว่าหายไปเจ็ดสิบเปอร์เลยนะ แต่ไฟนี่โอ้โหแม่งข้างแม่งข้างเอาโยจิแม่งเลย เล่นโยโย่นะเดี๋ยวเดี๋ยวโยโย่ไม่ได้ใช้นะเล่นเล่นเล่น โยโย่จี เวลาเราจีมันจะเรียกผึ้งออกมาช่วยตีนะ <laughs> จี แม่งโยโย่สายแม่งสั้นนี่หว่าลืมคือเราต้องมี accessory เพิ่มระยะด้วย แต่ผมไม่ได้ครับอันนึงนะ จี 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 ดี พี เอส ก็รัวนะ ผมจะตายห่างไม่นึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จี จี จีไปเรื่อยหลบหลบอะไรไปเรื่อย จริงๆถ้าทำแพลตฟอร์มมันสู้ง่ายกว่านี้ ไม่ได้ทำมาสู้แม่งสดๆได้เลย เปลี่ยนเปลี่ยนไอ้นี่ไปเลยนะเออมาดิวะกูมีลูกบาศก์ช่วยตีลูกบาศก์แม่งไม่ช่วย <laughs> โอ้ย โยโย่แม่งเกลียดลูกบาศก์โยโย่อะแม่งไม่ช่วยหาอะไรเลยแล้วโยโย่ไปไหนเนี่ย ไม่จีจีมันจีมันไปเรื่อยครับ แล้วเราก็คอยหลบหลบ skill มัน หลบไม่ได้เลย บินบินสูงก็ไม่ได้ บินต่ำก็ไม่ดีแม่ง dash ชน บินสูงแม่งก็จะโดนไอ้มือไอ้มือผีเนี่ยดันลงมา เอ้ยนี่นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยบินนานไม่ได้ แม่งเรียกไอ้มือผีมาชน เอ้ยเอ้ย <laughs> ฮ่าฮ่าสองตัวเลยวันนี้ มาทุกคนอิ่มหนำสำราญนะฮะ มันคือคำว่าอะไรวะเออช่างมันเถอะ เอา relic บอสมาวางแล้วนี่หกตัว เร็วบอส hard mode นะเอ้ยบอสก่อน hard mode เหลือ Skeletron แล้วก็ Wall of Fate นะฮะ อืมเดี๋ยวพามาดูของจาก Deerclops หน่อยแล้วกันนะผมไม่เคย <laughs> ผมไม่เคยสู้ Deerclops หลายตัวผมสู้ตัวเดียวแล้วผมก็พอเลย นี่ได้คาถาลมนะฮะมันจะปล่อยพายุวายุ โอ้ วิไอมือนี่มันช่วยตี อ๋อ คล้ายๆของแพนทาร่าเลยไหมแต่มันเป็นสปอร์อันนี้ ก็ดีนะ แล้วก็อันนี้ผมผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร คือผมอ่าน description แล้วมันแบบ ไม่เข้าใจอ่ะอ่านไม่เข้าใจมันมันหมายความว่าไง อันนี้โครงกะโหลกที่มันเสกมือมือผีเมื่อกี้นะฮะอันนี้นะฮะแล้วก็อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรไม่รู้ใส่แล้วมันแตกแตกต่างอะไรไหม ก็ยังอ่านไม่เข้าใจอยู่ดีวะ แปลไม่ได้แล้วอ่านไม่เข้าใจ โอ้ มันอนุญาตให้ได้สักอย่างเออ ไม่รู้ละ แต่มือนี่ดีมากเลยนะ แชะแชะ <laughs> มือแจ๊ะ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  มันไม่ได้ไอ้มือนี้ก่อนสู้ Qeen bee ว่าจะได้แจ๊ะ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 มัน อ๋อใช่ผมไปเตรียมฉากมาใหม่นะฮะก็ ตัดจบเลยแล้วกันนะ